สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการทำ pepsi ด้วยตัวเอง มาชมกันเลยครับผม
โอ้ย เทน้ำตาล ชักดาบออกมา ปั่นไข่ บีบลงไป ปั่นมะนาว บีบมะนาวใส่น้ำผึ้ง เยี่ยวขี้ออกมาเป็นเด็ก ลูกไปนิดนึงเขย่าเขย่าเขย่า ไปตายซะ เอาดาบไปแทงมันตายซะแทงดาบนี่เอามาตด ตดซะ เปิดโค้กเทลงไป เท โค้กไลท์เทลงไปข้างล่างโค้กซีโร่หก นี่นะขวด เยี่ยวเยี่ยวเปิดแฟนต้าเทลงไปเอาสตีนจุ่มไปด้วยเปิดโซโล่มันไม่ใช่เอาไปทิ้งทิ้งกับพวกนี่นะมือล้างตีนล้าง เปิดขวดที่อะไรไม่รู้ เอาตีนขึ้นมา คนให้ทั่ว ตัวเฮียอะไรเทหมึกสีน้ำเงินลงไป เขย่าเขย่าเขย่า เฮ้ยเฮียนี่มันโคก ตีนใส่ไข่ใส่น้ำแข็งเท pepsi ลงไป เท เทล้นไปเลย บีบมะนาว หลอดปัก มองกันเฮียเลยเสร็จแล้วแดกดิ